ที่แชร์กันเยอะในโลกออนไลน์เรียกว่าร้อนจริงๆค่ะมาจากเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านโพสต์ภาพตารางเบิกจ่ายค่าทำงานล่วงเวลาหรือที่เรียกกันภาษาว่า OT เนี่ยนะคะของนายสถานีรถไฟในพื้นที่ปัตตานีค่ะรายละเอียดเนี่ยระบุว่าอัตราเงินเดือนของนายสถานีอยู่ที่ 61,210 บาทเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีการเบิก OT 401 ชั่วโมงคิดเป็นเงิน 120,000 บาท 2,000 บาท 102,000 บาทตัวเลขกลมๆนะคะเพราะฉะนั้นรวมว่าทั้งเดือนเนี่ยพอไปบวกกับเงินเดือนพฤษภาก็นายสถานีคนนี้จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณสัก 163,000 บาทเมื่อวานนี้พอแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์ก็เลยมีการตั้งคำถามขึ้นมาว่านายสถานีท่านนี้ทำงานเกินเวลามากขนาดนี้ตั้งเดือนหนึ่ง401 ชั่วโมงเนี่ยได้ยังไง
คนคนเดียวเป็นไปได้เหรอ
ค่ะ
สุดท้ายนะครับมติชนออนไลน์ก็เลยสัมภาษณ์โทรศัพท์กับท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริการโดยสารการรถไฟแห่งประเทศไทยคุณอารยะปินทดิตนะครับซึ่งท่านก็ชี้แจงว่าใบรายการเบิกค่าล่วงเวลาที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์เป็นเอกสารจริงทั้งในส่วนของวันที่ทำงานล่วงเวลาและจำนวนเงินที่ระบุไปในใบเบิกส่วนสาเหตุที่มันต้องมีการเบิกค่าล่วงเวลามากถึง401ชั่วโมงนั้นเนื่องจากว่าตอนนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยอยู่ระหว่างการเร่งรัดงานซ่อมบำรุงทางรถไฟเส้นทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เลยต้องมีการร้องขอให้นายสถานีคนนี้เนี่ยทำงานล่วงเวลาทุกวันเป็นเวลา1เดือนเต็มก็คือในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อช่วยให้การซ่อมทางเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วโดยอัตราค่าล่วงเวลาที่ทำการเบิกเฉลี่ยวันละ 2,040 บาทซึ่งมันก็สอดคล้องกับอัตราเงินเดือนของพนักงานคนนี้ที่ค่อนข้างจะสูงเพราะว่าปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นระดับนายสถานีชั้นหนึ่งอัตราเงินเดือน 60,000 กว่าบาท
แล้วคุณอารยะบอกว่าเราต้องไม่ลืมประเด็นด้วยว่านี่คือนายสถานีที่อยู่ในจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเสี่ยงภัยมากกว่าที่อื่นด้วยเนี่ยค่ะ
ครับแล้วปัจจุบันเนี่ยรฟท.ส่งนายสถานีไปประจำแค่คนเดียวเท่านั้นซึ่งก็ต้องปฏิบัติงานตามเวลาราชการในทุกๆวันดังนั้นถ้ารฟท.จะให้มีการทำงานนอกเวลาเพื่อซ่อมทางก็จำเป็นต้องขอให้นายสถานีคนนี้มาทำโอทีให้เพราะมันมีพนักงานประจำแค่คนเดียวซึ่งการเบิกโอทีหลักแสนบาทก็ไม่ได้ทำเป็นประจำมีแค่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเดือนเดียวเท่านั้นแต่หลายคนเห็นแล้วตกใจเท่านั้นเอง
แต่เห็นว่าเดี๋ยวทางรฟท.จะขอนำใบเบิกค่า OT อันนี้เนี่ยมาตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งแล้วก็จะแจ้งให้ประชาชนทราบนะคะว่าข้อสรุปเนี่ยเป็นยังไงแต่เบื้องต้นทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เบิกค่าล่วงเวลาลักษณะแบบนี้อีกสักประมาณ10รายเนื่องจากว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยรฟท.มีการเร่งรัดให้นายสถานีในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกสถานีต้องดูแลเรื่องของการซ่อมรางรถไฟเนี่ยนะคะ
ครับ นี่ก็เป็นคำชี้แจงเบื้องต้นอย่างละเอียดนะครับเดี๋ยวไปตรวจสอบกันในเชิงลึกอีกทีหนึ่ง